สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาทดสอบการสื่อสาร ระหว่างตัวอุปกรณ์ของ Datacom รุ่น DKG 329 นะครับ ผ่านตัว Converter ของเราใน รุ่น STE 101 นะครับ เชื่อมต่อผ่านทางพอร์ต Ethernet หรือพอร์ต LAN ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทดสอบผ่านทางสายเคเบิลที่เป็น RS232 ไปนะครับ แต่โดย ข้อจำกัดของ RS232 นั้นก็จะอยู่ที่ระยะทางนะครับ ถ้าสายดีๆหน่อยก็อาจจะได้ไกลสุดที่ 15 เมตรเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ดีก็ระยะก็สั้นลงไปตามสเปคของสาย แต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของสายแค่ได้ระยะประมาณนั้นนะครับ นี้ในทางปฏิบัติตัวอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะอยู่กับพวก ห้องที่เป็น genset ต่างๆ ซึ่งก็จะอยู่ไกลออกไปนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะให้ดู ไม่โชว์ค่าแล้วนะครับ นะครับเราก็จะต่อ ตอนนี้เราต่อไว้ที่1ช่องนะครับที่ช่อง L1 227 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้กลับมาดูตรงนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ณตอนนี้เพื่อที่จะ ให้เราสามารถสื่อสาร มายังตัว DKG 329 โดยเราอาจจะอยู่ที่ห้อง Control Room อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ไกลออกไป เกินกว่า 15 เมตรแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเชื่อมโยงมายังผ่านทางพอร์ต Ethernet ตรงนี้แล้วก็แปลง เป็นพอร์ต RS 232 อุปกรณ์ทุกชิ้นนี้จะมีทั้ง 485 422 และ RS 232 อยู่ในตัว เพราะฉะนั้น 232 เนี่ยก็ต่อใช้งานได้เลยนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ตัวสายเนี่ย ก็เป็น option นะครับ ต้องทำขึ้นมานะครับ ไม่ได้มี มาพร้อมกับตัวชุดสักทีเดียวนะครับ ต้อง create ขึ้นมา ต้องสร้างขึ้นมานะครับ ในการลิงก์ Data เข้าไป ทีนี้ โดย default แล้วอุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ Monitoring ที่แถมมาฟรีกับตัว DKG 329 ที่เราสามารถดาวน์โหลดได้นั้นเนี่ย มันจะมองเห็นเฉพาะ COM port นะครับ เราจะต้องสื่อสารผ่าน Serial Port ที่เป็น COM ต่างๆ อยู่ที่ว่าเราติดตั้งเป็น driver อะไร ทีนี้เมื่อเราจะใช้งานเป็น Ethernet Port เราจะมองไปเห็นเป็น COM port ได้อย่างไรนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ต้องมาที่ตัว setting ของตัว Converter ก่อนนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะดูผ่าน โดย default ค่าก็จะเป็น 192.168.0.7 นี่นะครับ อันนี้ผมเข้าที่หน้า default อันนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เคยล็อกอินมาแล้ว ถ้ายังไม่เคยล็อกอินมันจะถาม username password ก็ใส่ admin admin เข้าไปนะครับ ตัว IP address เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือสำหรับ Datacom นะครับ เราต้องกำหนด baud rate ให้ตรงกับตัวอุปกรณ์ด้วย ในที่นี้ก็คือ 9,600 8 bit data non parity นะครับตัว port อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องกำหนดเข้าไปนะครับ เป็นเลขใด ๆ ในช่วงนี้นะครับ1ถึง65535 นะครับ ตอนนี้ผมกำหนดไว้ที่ 10,000 เพราะฉะนั้น 2 สิ่งที่เราต้องจะนำไปใช้งานเพื่อการ map COM port เนี่ยนะครับ ก็คือ 1 IP address เราต้องรู้ว่า converter ของเราเนี่ย IP อะไรนะครับ 2 port ที่เป็น local port เนี่ยเลขอะไรที่เราใส่ไว้นะครับ 2 สิ่งนี้นะครับ เราจะถูกนำมาใช้ร่วมกับโปรแกรมอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า vcom โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมนี้ตัว vcom เนี่ยจะทำหน้าที่สร้าง virtual COM port เพื่อลิงก์มายังตัว Ethernet port ที่เราต่อไว้ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีสร้างไว้แล้ว เดี๋ยวผมลบออกไปก่อนนะครับ วิธีการใช้งานของตัว vcom ก็คือเราก็ add port เข้าไปนะครับ add com เข้าไป หมายเลขอะไรนะครับ เราก็เลือกที่ยังว่างอยู่ที่ยังไม่มีในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมใช้เลขเดิมแล้วกันนะครับ COM port หมายเลข 20 กำหนดโหมดตัว Net Protocol ตัวนี้เป็น TCP Client นะครับ ตัวนี้แหละครับตัว IP address ก็จะเป็น address ของตัว converter นะครับ address ของ converter แล้วก็ remote port ก็คือ port ที่เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับกำหนด 2 สิ่งนี้ให้ตรงกันนะครับ 2 สิ่งนี้ให้ตรงกันแล้วก็คลิกโอเคครับ ทันทีที่เราโอเคมาแล้วเราก็จะเห็น list รายการตรงนี้ นี้เราจะเห็นได้ครับว่าไฟเนี่ยตรง RX เนี่ยกระพริบกระพริบอยู่นะครับ แล้วก็ Net Receive แสดงถึงจำนวนไบต์ที่ได้รับ Data เข้ามาก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเราก็จะเห็น Data วิ่ง ตัวโปรโตคอลการสื่อสารที่เป็นโปรโตคอล default มาจากโรงงานนะครับ ของอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า Rainbow Protocol นะครับ เป็นโปรโตคอลเฉพาะของทาง Datacom เลยที่จะส่ง Data ออกมาให้กับตัว Converter ตัวนี้ แล้วก็ส่งเข้าไปอย่างตัวซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรา map COM port เบอร์ 20 ไว้เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะเปิดโปรแกรม Rainbow Protocol Rainbow Monitoring ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับ แต่ว่าตอนเลือก COM port เราก็เลือกเป็น COM port หมายเลข 20 ที่เราได้ทำ mapping ไว้นะครับ โมเดลเหมือนเดิมครับ 329 กด save นี่ก็โอเคไปนะครับ จากนั้นเราก็ connect เข้าไปนะครับ เพื่อจะดูว่าสื่อสารได้ไหมเห็นไหมครับ เลขก็ตรงกัน 329 นะ COM port 20 กดมอนิเตอร์ได้เลยครับ เราก็จะสามารถเห็นค่าที่อยู่ในตัวของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แรงดัน 227 228 ความถี่ 50 เฮิรตซ์เห็นไหมครับ หรือจะเป็นตัวไฟต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะดูจากตรงนี้ได้ กดมาที่ stop เนี่ยฮะก็ย้ายมาที่ตำแหน่ง stop แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราจะสามารถลิงก์มายังตัวอุปกรณ์ได้โดยผ่านทางชุด Converter ในรุ่น STE-101 รุ่นนี้ครับ